สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งแผ่นหลังคาไวนิล VG รุ่น Winter Roof นี่คือแผ่นหลังคาและอุปกรณ์ที่เราสั่งมาแล้วนะครับ ก็จะทำการแกะแพ็กเกจออก ทำการตัดความยาวแผ่นหลังคาตามความยาวของโครงหลังคาที่เราเตรียมไว้ โดยเหลือปลายแผ่นหลังคายื่นออกมาจากเชิงชายประมาณ 10 เซนติเมตร อย่างในคลิป ช่างก็จะใช้ flashing ชนผนัง Winter Roof แล้วขีดเส้นเพื่อกำหนดแนวตัดได้เลย หรือจะใช้การวัดแล้วดีดเตาก็ได้ครับ จากนั้นก็ใช้ลูกหมูตัดแผ่นหลังคาได้เลย โครงหลังคาที่ต้องเตรียมไว้ตามกำหนดระยะแปต้องไม่เกิน 60 เซนติเมตรนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เริ่มมุงหลังคาแผ่นแรก วางแผ่นลงบนโครงหลังคา ทำเครื่องหมายตำแหน่งแปไว้สำหรับยิงสกรู โดยการวัดและดีดเตา ต่อไปจะเป็นการยิงสกรูพร้อมฝาครอบสกรู จากนั้นปิดฝาครอบด้วยเพื่อไม่ให้เกิดสนิมครับผม ข้อกำหนดในการยิงสกรูคือ ยิงลอนที่ 1 3 4 ตามแนวแปทุกแป จากนั้นนำลอนที่ 1 ของแผ่นต่อไปมาวางซ้อนกับแผ่นแรก แล้วก็ยิงสกรูลงไป ก็จะเท่ากับเป็นการยิงสกรูที่ลอนสุดท้ายของแผ่นแรก และลอนแรกของแผ่นต่อไปนะครับ ทำเหมือนกันจนถึงแผ่นสุดท้ายเป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการมุง ต่อไปเป็นขั้นตอนการใส่ flashing ครอบจั่ว จะเป็น flashing ตรงรุ่นของ Winter Roof นะครับ อันนี้ก็จะเป็น flashing 135 องศาสำหรับครอบจั่วนะครับ การยิงสกรูครอบจั่วสามารถอ้างอิงตามลอนของการยิงสกรูที่แผ่นได้เลย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการติดตั้งแผ่นหลังคาไวนิล VG รุ่น Winter Roof ครับ